วันนี้แกงเขียวหวานกระทะยักษ์ <laughs> วันนี้กินทั้งครอบครัวเลย กินเมนูนี้หมดทุกคนเลย ไม่ใช่หมดทุกคนหรอก แต่ ฝรั่งจะกินด้วย นี่ ไก่สีน่อง ดู ไก่สีน่อง ใส่น้ำพริกไปสอง ห่อ จะเอาพริกแกงมาใส่อีกไม่ใส่กลัวเผ็ด ทำให้ฝรั่งกินด้วย เราจะเติม ไอ้นั่นอีก ไป โอ้ โอ้ไม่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  แกงเขียวหวานล้นกระทะจ้า <laughs> ล้นกระทะ มะเขือซื้อมาสองรอบ ถุงละยี่สิบบาทสองรอบ น่าจะ กิโลหนึ่งหรือเปล่า มะเขือ โอ้ย เนื้อมันเยอะก็เลย แกงไปเลย ทำให้มันเดี๋ยวเอากะทิผงมาใส่อีก ไปนำอีกหน่อยเว้ย ล้นกระทะ ให้พี่หมื่นกินด้วย ใส่พริก พริกแบบนี้ มันไม่ค่อยเผ็ด เพราะว่าพริกเผ็ดเดี๋ยวพี่หมื่นกินไม่ได้ อันนี้น้ำแกงก็ทำไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ ให้มันเข้มข้นแต่ไม่ค่อยเผ็ด แกงเขียวหวานล้นกระทะนะคะ เออ นี่แหละ ทำไปเลย ว่าจะแกงไตปลาอยู่ยังไม่วางได้แกงเด้อ เพื่อนเพื่อนดาราเรียกร้องมา หลายวันแล้ว ยังไม่ว่าง พรุ่งนี้ก็เดี๋ยวจะ ซักพงซักผ้าอีก ไม่ได้ทำ จะกินยำอีก เสร็จ ชุด ชุด เสร็จแล้วนะคะ นี่ เตรียมของไว้จะแกงเขียวหวานเต็มหม้อ ปูมาส่งสี่วันนะเพื่อนๆสั่งไว้สี่วันแล้ว วันนี้ก็รอทั้งวันไม่มา มาตอนมืด มาตอนมืดจะกินอะไรล่ะ สั่งปูมา ปูขนมปังกับยำไข่ห้า ยำห้าไข่แล้วก็ไข่แมงดา เสร็จ ไป ให้พี่หมื่นก่อนแล้วค่อยตักใส่หม้อให้ ลูกชายเอาไปโน่น พี่หมื่นจะกินแกงเขียวหวาน